สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเกษตรนะครับ วันนี้มาเจอกับวิธีการทำน้ำหมักแล้วเนาะ วันนี้มาเจอกับวิธีการทำตัวนี้เลย น้ำหมักกล้วยสุก ตัวนี้ผมใช้ไปหมดแล้วนะ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ว่า เวลาเติมน้ำเข้าไปเป็นน้ำสองมันจะเป็นยังไง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย น้ำตาลในกล้วยหมดเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมนะครับ วันนี้นี่ ที่ใครอยากรู้ว่ากล้วยนะครับ ใช้กล้วยแบบไหน ใช้กล้วยน้ำว้านะ น้ำว้ามันจะมีความหวานมากกว่ากันเนาะนะครับ ถ้าเพื่อนๆเกษตรหลายคนจะรู้เลยว่า ความหวานน้ำตาลจะมีประโยชน์อย่างไรกับ พืชของเรานะครับ ยิ่ง ได้น้ำตาลจาก ตัวผลผลิตในพืช มาทำเป็นฮอร์โมน มันจะยิ่งมีประสิทธิภาพได้ดีมากเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้วยน้ำว้านะ ผมได้มาจากแม่ค้านะครับ
ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งหวาน
เพื่อนๆไปขอได้เลย แม่ค้านะครับเขาขายกล้วยนะผมไปขอเลยว่าขอกล้วยที่แม่ค้าไม่ได้ขายนะ ขอกล้วยที่ไม่มีใครซื้อ นะครับ ผมจะซื้อแต่แม่ค้าว่าให้ฟรีเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมดีๆเลยนะเนี่ยโอ้โห ตามสูตรของเราเลยนะครับ คือบ่ม ให้มันเก จะจัดมันจะได้มีความหวานเพิ่มขึ้นมากๆนะครับ นี่ ไปดูวิธีการทำกันสำหรับนะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีคือขวดโหลนะครับ ขวดโหลก็ประมาณนี้ นี่นะขวดโหล ประมาณนี้นะครับ จำนวนกล้วยที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะว่าใช้กล้วยเท่าไหร่นะครับ น้ำ1 ลิตรอยู่ที่กล้วยประมาณ5ลูกเนาะ นี่นะ5ลูกนะครับ มาเริ่มเลย ลืมไป ตัวนี้เป็นผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะครับ จากผงชูรสใส่ด้วย มาเดี๋ยวมาดูกันว่าจะใส่เท่าไหร่นะครับ กล้วย ของผมจะใช้ประมาณ10ลูกนะ1ลูก เปลือกนี้จะใส่ด้วยก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ต่างกันไหมใส่ก็ไม่ใส่ ไม่ต่างครับ แต่ผมจะใช้เปลือกกล้วยไปใส่เป็นปุ๋ย เพราะว่าเราใส่กล้วยแบบเต็มๆไม่ได้ มันจะหวานเกิน มดจะมาขึ้น เนี่ยใส่ไปเลย เนี่ยยิ่งนานยิ่งมีความหวานเห็นไหม เนี่ยวิธีสกัดความหวานนะครับเอาเดี๋ยวผมขอใส่ในโหลก่อนนะ ลูกสุดท้ายนะครับ สรุปคือ ทั้งหวีตัวนี้มี15ลูก ใส่ไปเลย นี่ แบบนี้เลย นะครับ ต่อไป เราใช้เป็นผงโมโนโซเดียมกลูตาเมตจากผงนัว นะครับ เราใช้1ช้อนโต๊ะนะ ใส่ไปเลย1ช้อนโต๊ะ นี่แบบนี้ ง่ายๆนะครับ ต่อไปก็แค่เติมน้ำ ผมถึงบอกว่าวิธีการนี้มันง่ายมากเลย เติมให้ท่วมไปเลย นี่แบบนี้นะครับ ปิดฝาไว้ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาเปิดฝา ตื่นเช้ามาก็มาเปิดฝาคลายแก๊ส ครั้งหนึ่ง เนี่ยก็จะได้น้ำหมักแล้วนะครับ ส่วนเปลือกกล้วยที่เหลือเราทำอะไร มาจะเอามาให้ดู ทำอย่างนี้ ไปดูกัน เราก็จะนำมาใส่ในกระถาง แบบนี้เลย นี่ เนี่ยเห็นไหม มีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับวิธีการนำไปใช้นะครับ ผมก็จะใช้ น้ำหมัก กล้วยสุกนะครับ นี่มันไม่สุกแล้วนะ <laughs> มันน้ำสองแล้วน้ำสองแล้ว ถ้าเป็นน้ำแรกก็ใช้อยู่1ถ้วยนะครับ แบบนี้นะ น้ำสองก็ใช้ไป เยอะอีกนึง ผมว่าหมดเลยแหละ มันไม่มีความรสชาติ ไม่มีสีของความหวานแล้วนะครับ แต่ก็อยากจะทำให้ดู วิธีการใช้นะครับ ก็นำไปรดราด โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่ต้องการจะเร่งในการเร่งดอกมะนาว ดอกพริกนะครับ ใช้วิธีการนี้ไปรดได้เลย ต้องการจะเร่งดอกพริกใช่ไหม นำน้ำหมักของเรา รดได้เลยนะครับ กระถางละ1ลิตรพอ เนี่ยเท่านี้นะครับ หรืออยากใครอยากจะฉีดพ่นก็ได้นะครับ อัตราส่วนในการฉีดพ่นก็อยู่ที่1ช้อนโต๊ะกับน้ำ1ลิตรนะ ประโยชน์ของเขาอีกอย่างหนึ่งกับต้นมะนาวนะครับ จะช่วยเร่งใบ ไม่ใช่ ช่วยในการติดดอก ขั้วเหนียว ให้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม ขั้วเหนียวมากๆนะครับ ลูกไม่มีร่วง ติดดอกเท่าไหร่ ติดลูกเท่านั้น น้ำหมักกล้วยสุกนะครับนำไปใช้เลย วันนี้ผมก็มาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ กับวิธีการทำน้ำหมักกล้วยสุกนะครับ ตัวนี้นะครับ เร่งใบเร่งยอดมะนาว มะนาวที่ผมออกลูกก็เยอะ แล้วก็มันไม่มีลูกร่วงนะรวมไปถึงมะละกอนะครับทำน้ำหมักกล้วยสุกเลยนะครับ <laughs> ประโยชน์เยอะมากๆนะครับ นี่ แนะนำเลยนะครับ เยอะมากๆ ไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยเคมี ไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนให้เสียเปล่านะ ทำตัวนี้พอ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละนะครับ เดี๋ยวจะขอเวลารดน้ำก่อน เนี่ยมันเริ่มแดดร้อนแล้วนะครับ ทิ้งนานกว่านี้ไม่ได้ รดไปเดี๋ยวใบจะเริ่มเหี่ยวเนาะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ของผมมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะ แชร์ให้กับเพื่อนๆเรา พี่น้องเกษตรเราที่ยังไม่รู้ว่าน้ำหมักกล้วยสุกทำอย่างไรนะครับ เพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากเลย วันนี้ผมก็ทำให้ดูแล้วนะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปละบ๊ายบาย สวัสดีครับ